น้องอะไรคะ น้องเอ เอแค่
แค่ ตามไป
ตามไปน้องเอแค่คุณยายสี ตา
ป่ะ
ไหนลูก ตา คุณตา ตาตา มดมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี มดตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ไม่มีเหรอคะไม่มี
อ่ะปอน
เสียง
โอ้อะไรลูก เสียงอะไรคะ
เสียงอะไรกัน อะไรครับ
เสียงอะไรลูก
ฮะ อะไรน่ะ ฮะ เรนใช่ไหม